ผลมวยโลกที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ในรุ่นเฮฟวีเวทมีกำหนด สิบ ยก โมเสส อิเตามา เอาชนะน็อกดินเลียนไวท์ในยกที่ หนึ่ง อิโตมาใช้หมัดฮุกซ้ายขวาเข้าที่ซี่โครงของไวท์อย่างรุนแรง จนทางไวท์ล้มลงไปในเวลา หนึ่ง นาที ห้าสิบเก้า วินาทีของยกแรก ทำให้อิเตามาพร้อมสำหรับการชกในไฟท์ใหญ่กับทางฟิลลี่ โจชัว หรือแม้กระทั่งโอเล็กซานเดอร์ อูซิส ราชาไร้พ่ายคนปัจจุบัน คู่ที่ สอง ในรุ่นเฟเธอร์เวทมีกำหนด สิบสอง ยก นิกบอลเอาชนะคะแนนแซมกูดแมนอย่างเป็นเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ทำให้บอลสามารถป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ ในรุ่นเฟเธอร์เวทได้เป็นครั้งที่ สาม ด้วยคะแนนเอกฉันท์อย่างสูสีเหนือทางแซมกูดแมนผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ใครมาก่อน คู่ที่ สาม ในรุ่นเฮฟวีเวทมีกำหนด สิบ ยก ฟิลิป เฮอร์โกวิชกลับมาพร้อมชัยชนะเหนือทางเดวิด อาเดเลเยอย่างขาดลอย เก้าสิบแปด ต่อ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบเก้า ต่อ เก้าสิบสอง เสียง การชกครั้งนี้จัดขึ้นในรายการเดอะโซนเพื่อสนับสนุนคู่เอกในรุ่นเฮฟวีเวทโมเสส อิเตามา และดินเลียนไวท์ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย คู่ที่ สี่ ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทมีกำหนด สิบ ยก เลมอนฟอร์ดเอาชนะอับราฮัมโนวาด้วยคะแนน เก้าสิบหก ต่อ เก้าสิบสี่ เก้าสิบเจ็ด ต่อ เก้าสิบสาม และ เก้าสิบเจ็ด ต่อ เก้าสิบสาม ทำให้สถิติของฟอร์ดดีขึ้นเป็น ชนะ สิบแปด ครั้ง ชนะน็อก แปด ครั้ง เขาแพ้ หนึ่ง ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งนั่นเอง